อะไร
ยังไม่มีใครมา ฉันก็เช็คตัวเองไปก่อน
ไลฟ์แล้วเหรอ
ศูนย์คน
ไลฟ์งาน
ไลฟ์แล้วเนี่ย
ของมัน
อ่ะมีมาแล้วสองคนค่ะ สวัสดีค่ะ เจ็ดท่านเอามาแล้วมีคนคอมเมนต์มาแล้วนะคะ มาแล้ว ก็สวัสดีนะคะ คนที่ดูอยู่ทั้ง ยี่สิบสี่ ท่าน <laughs> เอามาอีกมาอีกเยอะๆเร็วๆเรียกเพื่อนมาเรียกเพื่อนมา อ่า
เราไลฟ์ก่อนเวลานิดนึง
ก็คิดว่าที่ตามมาดูกันก็คงจะทราบจากการประชาสัมพันธ์ล่วงหน้าของเราเนาะวันนี้เราจะมีการ Live นะคะ ก็อันนี้ก็เป็น Live ครั้งแรกของชมเลยนะคะ บนเอ่อ Facebook Fanpage ของ L'Oreal Paris นะคะอ่ะฉันเห็นขาประจำของฉันบางคน L'Oreal Paris ก็มาคอมเมนต์พวกเรากันเองด้วย <laughs> สวัสดีนะคะ เสริมพล สิริพร คณาพัฒน์ต้องรัก โสธิดาก็มาแล้ว ตอนนี้มี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คนนะคะ ค่ะ ก็นั่นแหละ ก็เนื่องจากว่าตอนนี้มันก็ใกล้จะสงกรานต์แล้วใช่ไหมทีนี้ก็กลัวว่าเดี๋ยวแบบว่าทุกๆคนก็จะหนีไปเที่ยวกันหมดอะไรอย่างนี้ เราก็เลยมีเรื่องอยากจะมาอัปเดตมาเมาท์มอยนิดนึงนะคะ ก็คือเป็นเรื่องของเทรนด์เมคอัพนะคะ ที่กำลังมาแรงในช่วงนี้ แล้วก็เอ่อเผื่อว่าจะเอาไปใช้กันช่วงสงกรานต์นี้ด้วยนะคะ ก็จะได้สวยนะคะ เปียกน้ำสวยกันไปนะคะ ก็อ๋อก่อนอื่นเลยจะต้องบอกว่าอยากให้ตั้งใจดู Live นี้ให้ดีๆนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามีของมาแจกด้วย นี่ขายของก่อน เป็นกระเป๋ารูปปากน่ารักไหมไม่มีขายนะ แล้วก็ไม่มีแจกที่ไหนด้วย นี่ ซึ่งขนาดกำลังพอเหมาะพอเจาะเลยใครวอค่ะ แล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะมีของด้วยนะคะ ก็คือจะมีลิปสติก นี่สามแท่งนะคะ แล้วก็มีนี่ที่เขียนคิ้ววันนี้นะจ๊ะ ก็ข้างในก็จะมี product สี่ชิ้นด้วยกัน เพราะฉะนั้นตั้งใจดู Live กันให้ดีๆนะจ๊ะ แล้วก็เราก็จะมีคำถามมาให้ร่วมสนุกกันในตอนท้ายอ่ะสี่ร้อยหกสิบคนละ ไปต่อเลยแล้วกันนะ ปีนี้ไปคานไหมเธอต้องรอฟังเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟัง เออ ก็คือชมว่าเอ่อทุกคนก็คงจะทราบอยู่แล้วแหละ เพราะว่าเราก็ไปคานส์กันมาตั้งสี่ปีแล้วใช่ไหมว่าเออเอ่อ L'Oreal Paris เนี่ยเขาก็เป็นสปอนเซอร์หลักของเอ่อของของ Cannes Film Festival ใช่ไหมแต่ว่าบางคนอาจจะไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ย L'Oreal Paris เนี่ยเขาเป็น Official Sponsor ของ Paris Fashion Week ด้วยนะคะ หรือว่าก็คือเป็นผู้สนับเป็นผู้สนับสนุนหลักนั่นเองนะคะ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยก็บนหลายๆรันเวย์เลยนะคะ ก็ทาง L'Oreal Paris เนี่ยเขาก็เป็นคนที่ไปช่วยแต่งหน้านะคะ เป็นลุคต่างๆให้กับ เหล่านางแบบที่เราเห็นกันนะคะ ก็เรียกว่าเป็นแบบว่าผู้นำเทรนด์ทางด้านการแต่งหน้าเลยทีเดียว ซึ่งปีนี้เนี่ยในฐานะ Official Sponsor เนี่ยเขาก็ได้ออกคอลเลกชันพิเศษมาพวกเธอต้องตั้งใจฟังให้ดี เพราะว่า คำตอบของคำถามอยู่แถวๆนี้แหละ เออใบ้สุดๆ ก็คือเขาได้ออกคอลเลกชันพิเศษนะคะ ซึ่งก็คือได้แรงบันดาลใจมาจากแฟชั่นบนรันเวย์ Paris Fashion Week Spring Summer สองพันสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งเขาเพิ่งวางขายไปสดๆ ร้อนๆ เมื่อเดือนมีนาคม พวกเธอตั้งใจฟังฉันอยู่หรือเปล่าเนี่ย อืม ตั้งใจฟังให้ดีนะ ก็คือลิปสติกสามแท่งนี้แหละที่เราบอกเนี่ย ที่เราจะแจกด้วยนะคะ ก็คือเป็นเอ่อลิปสติก Color Rich Moist Matte Paris Fashion Week Spring Summer สองพันสิบเจ็ด นะจ๊ะ ก็คือเป็นเป็นลิปเนื้อ matte แบบ คือ matte แบบไม่ matte matte อะคือ matte แบบ matte กำมะหยี่นะคะ ก็คือยังให้ให้ความชุ่มชื้นที่ริมฝีปากอยู่ แล้วก็สีแน่น แล้วก็ทารอบเดียว เอาอยู่ มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีด้วยกันนะคะสำหรับคอลเลกชันพิเศษนี้นะคะ ก็คือ เบอร์จะไม่ง่ายเลยเรียงกัน สอง สาม สาม สอง สาม สี่ สอง สาม ห้า เบอร์ สอง สาม สาม เนี่ยก็คือ Rouge à Porter เดี๋ยวฉันทาให้ดูเลยก็แล้วกัน เดี๋ยวฉันจะทาสีนี้นะ Rouge à Porter อันนี้เบอร์ สอง สาม สาม นะ อันนี้เขาก็จะออกเป็นแนวแบบชมพูโอรสอะไรเงี้ย peach peach อะไรเงี้ย จริงๆก็ทาได้ทุกนางนะ ก็เหมาะกับ everyday makeup นะฉันจะทาให้เธอดู ชอบไหมสีเนี้ย อืม ก็คือเดี๋ยวนางจะแบบว่าค่อยๆแมทไปอะแต่ว่า จะไม่แบบแห้งแกรกปากตึงอะไรเงี้ยนึกออกมา อืม นี่คือ สองสามสาม พี่ชมวันนี้ถ่ายลุคนี้ลง ไอ จี ด้วย เออ <laughs> อยากได้กระเป๋าก็เล่นเกมสิธนดล อืม สีนี้สวยใช่ไหมคะ สองสามสาม สีนี้ อ่ะ เดี๋ยวฉัน swatch ให้ดูที่หลังมือ เออ นี้ เนี่ยเธอมันก็จะเป็นแบบ ประมาณเนี้ย ถ้าเธอชอบสีนี้ ให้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 กดเลยดี สีนี้
กดชื่อเลขชื่อเบอร์
ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่ากดกดไลค์นะ อ่ะถ้าชอบเบอร์สองสามสาม ให้กดไลค์มา อ่ะเธอดูอีกสองสีก่อนก็ได้ เนื่องจากฉันมีแค่ปากเดียวอีกสองสีจะสวอชที่มือนะคะ ต่อไปเบอร์สองสามสี่นะคะ ชื่อว่า Ruby Dove นะคะสองสามสี่ Ruby Dove ก็ เอ่อเป็นสีแดงออกแดง bright ค่อนข้างสดมากนะคะ แล้วก็ทาแล้วนี่คือหน้าก็จะแบบว่าสว่างขึ้นอ่ะเดี๋ยวจะ swatch ให้ดูนะคะ อืม นี่นางก็จะสว่างขึ้นมาอีก คือแบบเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะได้แบบว่า ลุคที่แบบ ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่ก็มีอะไรเป็นแบบว่าสาวปารีเซียงอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะเออจริง ๆ แบบ แต่งอย่างอื่นน้อยๆ แล้วก็มีอันนี้อันเดียวก็จบปึ้งอยู่ แต่วันนี้หน้าฉันก็แน่นพอสมควร ฉันก็ไม่กล้าพูดว่าหน้าฉันน้อยวันนี้จะพันคนแล้วว่ะ เออ นี้ อันนี้คือสองสามสี่นะ สองสามสี่ แล้วก็ อ่ะสองสามสามสีเดิมสองสามห้าต่อไปสองสามห้านะคะ ชื่อว่าสี Plum Mannequin นะคะ swatch ให้ดู ก็จะออกเป็นแบบว่าออกม่วงพลัม อืม คือใครที่กลัวว่าแบบว่า อุ้ยหนึ่งเคแล้ว ใครที่กลัวว่าแบบว่า เอ้ย ทาม่วงแล้วฉันจะแบบว่า ยากหรือเปล่า drop หรือเปล่า อันนี้คือเอาอยู่ทุกนาง จริง ๆ มีคนชอบสีแดงแป๊ดสองสามสามไลท์ ต้องรักบอกว่าขำแม่ มินนี่บอกว่าชอบสามสามสี่ไม่มีสีสามสามสี่ค่ะ <laughs> มีสองสามสี่นะคะสองสามสี่เออ นะ ก็อันนี้ม่วงนี้เป็นม่วงที่แบบว่าใช้ได้ทุกคนนะคะ แล้วก็เป็นสีม่วงมันก็เป็นสีที่แบบว่าเวลาใช้แล้วก็จะดูแบบว่า sophisticate นิดนึง แบบว่าลึกลับน่าค้นหาอะไรเงี้ย แบบว่าทาแล้วดูเป็นคนแบบมีของอะของอะไรไม่รู้นะ แต่ว่า นึกออกไหม ดูแพงอะดูแพงอะ ครบสามสีแล้ว ใครชอบอ่ะใครชอบสองสามสามรัวไรสิรัวไรรัวไรอะไรนะรัวไลค์สองสามสาม สวยทั้งสามสีเลย คุณขอเป็นเจ้าสาวสักครั้งให้ชื่นใจนะคะ สีติดทนไหมติดทนค่ะ คุณยุพาก็คือว่ามันจะแบบ moist ก่อนตอนแรก เสร็จแล้วพอทาไปสักพักหนึ่งอ่ะนางก็จะแบบแบบเหมือน matte เข้าไปนิดนึงอ่ะเหมือนแบบแห้งนิดนึงแต่ว่าแบบมันจะแบบไม่ได้แบบหดปากหดอ่ะเหมือนไอ้ลิปสติกที่คุณทาแล้วปากคุณหดแล้วแบบ อย่างเงี้ยนึกออกปะคือไม่ได้เป็นแบบนั้น <laughs> คือนางแบบว่า moist matte moist matte ใช้แบบลิปสติกแบบนั้นมากปากตึงไม่ไหวลอกหมดไม่โอเค อ่ะใครชอบสองสามสี่ ส่งหัวใจรัวๆสิ แม่เลิศตบมือเลิศทุกสีอ่ะหัวใจรัวๆเออพวกเธอก็บ้าจี้เนาะบอกให้กดอะไรก็กดเออดี น่ารักมากอ่ะ ม่วงพลามม่วงพลามส่งว้าวมาว้าวว้าว ยังไม่มีว้าวเลย
ว้าวคือไหน
เออจริงๆเอาจริงๆนะเกิดมาฉันก็ไม่เคยกดปุ่มว้าวเหมือนกัน
ว้าวคือทำปากหวอป่ะ
ปุ่มว้าวเป็นยังไง
ทำปากหวอใช่ไหม
คือเป็นอีเหลืองๆใช่ไหม
เอออีเหลืองเหลืองทำปากหวอ
นี่ไงมาแล้ว อ่ะทีนี้ ยังไงล่ะอ๋อคิ้วคิ้ว ลืมไปได้ยังไงงานคิ้วจริงๆอันเนี้ยถ้าพวกเธอแบบว่า เป็นแฟนคลับของ L'Oreal Paris Makeup เนี่ยเธอก็ควรจะต้องรู้จัก Product ตัวนี้ดีนะเพราะว่า
ยังปากหวอกันอยู่เลยให้เขาหยุดหวอ
ยังปังโวกันอยู่นางดีเลย์นางดีเลย์ แล้วก็ควรจะรู้จัก Product ตัวนี้เพราะว่า คือฉันก็ขายหนักมากในช่วงเวลาที่ผ่านมาคือแบบว่าแทบจะทุกคลิปทุกแบบอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็เป็นแบบว่า Product ที่เราชอบมากจริงๆนะ เพราะว่านางแบบว่ามันมันครบในแท่งเดียวอะไรเงี้ยเวลาเดินทงเดินทางพกใส่กระเป๋าอะไรเงี้ยก็อุ้ย หนึ่งจุดสี่เค แล้ว ก็คือเป็น เอ่อ ก็เรียกว่าอะไรจะเรียกว่าอะไรแหละมันไม่ใช่ดินสอเขียนคิ้วนะมันเป็นมากกว่าดินสอเขียนคิ้วนะก็ ดินสอเขียนคิ้วกันนะ เอ่อดินสอเขียนคิ้วรุ่น Brow Artist Designer Pro นะจ๊ะก็คือว่านางก็จะมีสามหัว นะอันแรกก็จะเป็นนี่ เป็นฝุ่นแบบนี้ใช่ไหมเธอ แล้วก็มีงาน งานเขียนแบบนี้งานเป็นดินสอแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็มีงาน เป็นแปรงแบบนี้ซึ่งเวลาหล่อนเขียนคิ้วใช่ไหมหล่อนก็อาจจะปัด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 ก่อนเอาฝุ่นออกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ อีตัวเนี้ยมันก็จะให้เอฟเฟกต์ที่แบบว่า มันฟุ้งแล้วมันก็สามารถเติมคำในช่องว่างได้สำหรับเออบางคนที่แบบว่า คิ้วนางก็ไม่อาจจะไม่ได้แบบว่า ดกมากหนามากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ คุณคนนี้ก็อาจจะช่วยในส่วนของ แบบเติมหงเติมหางหรือว่าทำโครงทำอะไรอย่างงี้ให้นางอะไรอย่างเงี้ยแต่เราว่าทีเด็ดมันเนี่ยคืออยู่ตรงที่ อีหัวฟองน้ำเนี่ยแหละเพราะว่าตัวฝุ่นเนี่ยมันจะทำให้แบบว่ามันเป็นเอฟเฟกต์มันดูแบบว่าฟุ้งขึ้นแล้วก็ คิ้วแบบว่าไม่แข็งเป็นแบบปังตออะนึกออกมา ไม่โอเคเลยอืมเพราะฉะนั้นก็ แนะนำ นะ ก็เขียนไปสาดน้ำได้นะคะใครที่ยังไม่ได้ใช้สักทีถึงแม้ว่าจะ ขายมานานแล้วเนี่ยก็ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวฉันจะบอกตอนจบ ติดทนมากลูกตาลบอกติดทนมาก แม่เล่าตอนไปงานปาร์ตี้ Gold Obsession หน่อยสิโอ้ยฉันก็เจอคนเยอะแยะเลยอะเธอจะให้ฉันเมาใครล่ะ เออ อ่ะแจกของแจกของ อย่างแรกเลยก็คือเอ่อ ลิปสติก Color Rich Moist Matte Paris Fashion Week ทั้งสามสีนะจ๊ะ ที่ จะแจกนะจ๊ะ อ่ะ สวยทุกสีเลย กติกาคืออะไรดีอะเราจะแจกอะไร อ๋อ แล้วก็มีดินสอเขียน อย่างที่บอกนะ มีอันนี้สามมีอันนี้สามแท่ง แล้วก็ ดินสอเขียนคิ้ว แล้วก็กระเป๋าที่ ไม่มีขายที่ไหนอีกแล้วในโลกนี้ ดีใช่ไหมคะ ใช้ดีไหมคะที่เขียนคิ้ว ใช้ดีสิคะ ใช้ดีมาก อ่ะ กติกาก็คือว่า ฟังดีๆ กติกาก็คือว่าลิปสติกรุ่น Color Rich Moist Matte เอ่อ Moist Matte Paris นะคะ Fashion Week นะคะเอ่อสามแท่งนี้เนี่ย สีสองสามสาม สองสามสี่ สองสามห้าเนี่ยนะ ชอบสีไหนมากที่สุดเขียนมาแต่เลขก็ได้อะชื่อไม่ต้องเป็นภาษาฝรั่งเศสยากไป แต่ว่า เขียนเบอร์นะ แล้วหล่อนก็ต้อง แฮชแท็ก L'Oreal Paris สะกดให้ถูกนะ แล้วก็ เธอต้องแชร์ไลฟ์นี้ด้วยถูกไหมเออ ก็คือกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ แล้วก็แฮชแท็กแล้วก็บอกสี บอกสีนะ บอกแค่เลขก็พอ สองสามสาม สองสามสี่ สองสามห้า สำคัญเลยคือต้องใส่แฮชแท็กอันนี้นะจ๊ะ เอาเป็นว่า ยี่สิบห้า คนที่ถูกใจชมและทีม ไม่เอา ถูกใจทีมงานดีกว่า <laughs> เดี๋ยวฉันโดน <laughs> เอาว่า ยี่สิบห้า คนที่ถูกใจทีมงานนะจ๊ะ ก็รับไปเลย นี่ กระเป๋า ลิปสาม แล้วก็เขียนคิ้ว นี่ สีนะ อ่ะ ให้ดูอีกที อ่ะ ว่าหล่อนจะชอบสีไหน สองสามสาม ก็คือสีที่ทาอยู่นี้ Rouge à Porter นะจ๊ะ ชอบ สองสองสาม ไม่มี มีแต่ สองสามสาม อืม แล้วก็ สองสามสี่ นะจ๊ะ Ruby Dove นะคะ ก็จะออกแดงๆหน่อย ก็จะเป็นแดงแบบธรรมดา แต่ไม่ธรรมดา แดงที่ไม่ธรรมดา ไม่มีคำว่าธรรมดา แดงนี้ไม่ธรรมดา เออ แล้วก็ สองสามห้า Plum Mannequin นะจ๊ะ อ้าว มีคนชอบ สองสามห้า คุณนิพารัตน์ชอบ สองสามห้า แต่ถ้าเธออยากได้รางวัลด้วย เธอต้อง แฮชแท็กคำว่า L'Oreal Paris แล้วก็แชร์ แชร์โพสต์นี้นะจ๊ะ อ่ะ ก็เอาเป็นว่าขอบคุณทุกๆนางนะคะ ที่ ติดตามดูไลฟ์ของชมนะคะ บน แฟนเพจของ L'Oreal Paris นะคะ ก็ ดีใจนะคะที่วันนี้ได้มาเมาท์มอย เพราะว่าช่วงนี้ก็หายหน้าหายตาไปพอสมควร แล้วฉันก็ไม่ได้ไลฟ์นานมากแล้ว แล้วก็ ไลฟ์วันนี้ดีจังเลยอะไฟดีดีฉันสวย อย่าลืมติดตามกิจกรรมดีๆแบบนี้ได้นะคะ ที่เอ่อ Facebook Fanpage ของ L'Oreal Paris นะคะ แล้วก็ เนื่องจากว่าวันนี้เราแจก ยี่สิบห้า รางวัลใช่ไหมใครที่เล่นเกมหรือว่าตอบไม่ทันอะไรเงี้ยก็อ่ะไม่เป็นไร ก็เป็นว่าหล่อนก็ รอ Live ครั้งหน้านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะมีกิจกรรมแล้วก็มีอะไรมาแจกแบบนี้อีกเรื่อยๆ หรือว่าถ้ารอไม่ไหวเนี่ยก็ไปซื้อเอานะ มีขายแล้วทั่วประเทศนะคะ ก็ลิปสติกเนี่ยราคาแท่งละ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะจ๊ะ ส่วนดินสอเขียนคิ้วก็ สี่ร้อยหกสิบเก้า บาท คือคุ้มมากนะคะ ของดีแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ก็ เอ่อแหมก่อนจะจบ Live ชอบ สอง สาม สี่ แดงแบบไม่ธรรมดา ทาแล้วปังเวอร์วันไหนหน้าซีดทาแล้วเกิดมากแฮชแท็กแล้วเออ คนนี้ดีอ่ะ <laughs> เออ ก็อ่ะก่อนที่จะจบ Live นะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะเอ่อติดตามความเคลื่อนไหวนะ ก็อย่างที่มีคนถามเข้ามาเรื่องของคานส์ปีนี้นะคะ ก็เราก็ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่แฟนเพจเนี้ยแหละค่ะ กับเอ่อ L'Oreal Paris นะคะ ก็วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้จ้ะที่ห้างสยามพารากอนนะคะ ตั้งแต่เวลา หกโมงเย็นเป็นต้นไปเนี่ย เราก็จะมีงานนะจ๊ะ มีงานแถลงข่าวบอกชื่องานได้ไหมอะ L'Oreal Paris Canniversary เมานิดนึงได้ไหม อ๋อ ก็คือว่าจริงๆ ก็คือปีนี้ก็จริงๆ เป็นโอกาสที่ดีหลายๆ อย่างเนาะสำหรับเอ่อเรื่องของเทศกาลหนังเมืองคานส์นะ เพราะว่าเป็นปีที่เท่าไหร่แล้วว่าของคานเจ็ดสิบอืมแล้วก็เป็นปีที่เท่าไหร่นะที่เป็นปีที่ ยี่สิบ ที่ L'Oreal Paris เนี่ยไป partner กับเอ่อเป็น Official Sponsor กับเทศกาลหนังเมืองคานส์นะคะ เพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยน่าจะต้องมีอะไรที่พิเศษแล้วก็ยิ่งใหญ่นะ ตามคอนเซ็ปต์ Canniversary แน่นอน เพราะฉะนั้นเอ่ออยากติดตามความเคลื่อนไหวก็ติดตามกันได้ที่เอ่อ Facebook Fanpage ของ L'Oreal Paris นะคะ แล้วก็เจอกันวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้ไปเชียร์กันได้นะจ๊ะ หกโมงเย็นเป็นต้นไปที่เอ่อสยามพารากอน เนาะ ก็เที่ยวสงกรานต์เสร็จแล้วก็มาเจอกัน ก็เดี๋ยววันนี้เราก็แยกย้ายกันแล้ว แต่ว่า อย่าลืมแชร์นะ แฮชแท็กอย่างเดียวไม่ได้ต้องช่วยกันแชร์ด้วย โอเคละ ไปละ ไม่อยากไปไฟสวยมาก หน้าดีเชียว <laughs> บ๊ายบาย ไปแล้วนะ บ๊ายบาย